ถ้ามันไม่มีอยู่กับตัวมันจะมาถามทำไมวะไอ้เฮียนี่ฟอร์มหาเรื่องอยากคุยกับชอปเปอร์ก็บอกกันตรงๆก็ได้ฟอร์ม มึงคิดว่ากูดูไม่ออกหรือไอ้หนุ่มไอ้เฮีย มองมาจากดาวอังคารยังรู้เลยว่ามึงอยากคุยกับกูอ่ะไอ้เฮียเห็นกูนานๆทีจะเข้าเมืองไงไอ้เฮียอยากทักทาย อยากคุยด้วยไอ้เฮียดูก็รู้นะครับ มึงไม่ต้องมาฟอร์มบัตรรีสกง reskin ขายเท่าไหร่หรอกไอ้เฮียอยากคุยกับกู ขอให้ได้คุยอ่ะคำนึงก็ยังดีอ่ะกูดูดูเนี่ยกูรู้เลยเนี่ย ไอ้ซิไอ้เหี้ยไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย อ่ะโอเควันนี้มีอัปเดตนะครับผม สำหรับแอป Nimo ที วี นะครับพูดกันแบบเต็มปากเต็มคำเลยแล้วกันเนาะก็ไม่ต้องย่อหรือไม่ต้อง ไม่ต้องย่อหรือไม่ต้องเซฟหรือไม่ต้องพูด <coughs> หรือไม่ต้องพูดแบบว่าอ้อมค้อมนะพูดตรงๆเลย เอาไอ้เหี้ยนี่มาเอากาชามาให้กูงั้นเดี๋ยวหลัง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 จากการเปิดกาชาแล้วกันนะครับผมโอเคไหม เปิดกาชาก่อนเนาะ เดี๋ยวให้คุยเรื่อง Nimo ที วี แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเปิดกาชาเสร็จเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังวันนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเปิดกาชาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน <coughs> ทีละสิบลูกไป โอ้ กาชาวันเด็กมาเชกาชาวันเด็กอาวุธกาชาวันเด็กเขียวกาชาวันเด็กเพชร support กาชาวันเด็ก แดง มันมีเหี้ยอะไรอะวันเด็กอะ ฮัลโหลมาฟัก อันนี้อะไรเนี่ย สีทองอะไรเนี่ยสามอันน่ะ กาชาวันเด็กเหลือง อ้าวมันทำไมตั้งชื่อกาชาวันเด็กอะไรแบบนี้มันเนี่ยเปิดแล้วได้อะไรอะ แรนดอมเค จำนวนหนึ่งอันฮะ อ๋อ มันมีอะไรข้างในกล่องบ้างไอคิว
มี ชิ้นส่วนรถ แล้วก็ตีสนับตีมาเชพี่
ตีสนับตีมาเช ฮันแน่ กูรู้สึกบาง
กาชาเด็กเหลืองมันคืออะไรวะ
กูรู้สึกว่าบางคนมันอยากจะ ตีสนับนั่นน่ะ
อ๋อสนับ
บางคนมันอยากตีสนับนั่นน่ะไอ้เหี้ย
กาชามาเช
พี่ได้ให้รถวันเด็กอะไร พี่ได้ให้รถประมูลพี่ชักไหมให้ครับให้ แต่พี่เอา อาร์ สามสองนี่แหละ ขับเบื่อๆเดี๋ยวให้มันไปแย่งกันเอา เปิดทีละสิบลูกมันไม่ได้ดั่งใจเลยว่ะเฮียทีละห้าสิบไป เว้ย ชาติไหนจะหมด โบะ โอ้ยเฮียได้แต่สนับกับมาเชมึงจะให้กูตีแบบ ทุกวันมันไม่ได้นะครับผม โบ๊ะโอ้โหได้แฟชั่นด้วยไม่เห็นได้รถเลย กล่องแฟชั่นได้อะไรอ่ะ โอ้ ปัญญาอ่อน คืออะไรวะ ไหนเอามาใส่ดูซิ
เปิดทีละยี่สิบอะพี่น่าจะคุ้มสุดมั้ง
ปัญญาอ่อน เฮ้อ ยาอ่อน โอ้ my god ได้กล่องแฟชั่นอีกแล้วไหนไหนดูเซ โบะ อ่าอันนี้ได้แขนเหรอ ไหนอะ เกาะขาอ๋อ ปัญญานิ่มไอ้เหี้ย อะไรวะ เกาะแข้งเกาะขาเกาะหลัง ทำไปเพื่ออะไร โบะ โอ้โหได้กล่องแฟชั่นอีกแล้วมาทุกวันเลยเว้ยเฮีย โอ้ได้ของซ้ำอ่ะไอ้เฮีย เอาไปขายเอาไปขาย โบะ กาชาเด็กรถเย็ดมาแล้วกาชาเด็กรถ อ๋อได้สองอันเลยว่ะเฮียเดี๋ยวเปิดทีเดียว เดี๋ยวเปิดทีเดียวเดี๋ยวเปิดทีเดียวเอ้า กดกด อี เอส ซี ออกไม่ได้ด้วยเปิดไปก่อนเลยแล้วกันหนึ่งอันนะ โครงรถ โครงรถที่หายากนะกูดูทรงละ เปียกบางคนละส่งซิกเอ้ให้ตายเหอะเปียก โบะ อ๋อได้รถโอ้ยเหี้ยได้รถสามอันเย็ดแม่ เย็ดครก เดี๋ยวให้เปิดทีเดียวครับพวกรถเปิดทีละอันนะ กล่องแฟชั่นมาอีกแล้วครับผม อุ้ยได้สะพาย ไหนใส่ดิ โอ้โหไอ้เหี้ยปัญญาชน ปัญญาอ่อนปัญญานิ่มปัญญาชน ไอสัตว์ เฮ้อ กูไม่คิดเลยว่ากูจะมาเป็นคนปัญญาอ่อนอย่างนี้ โบ๊ะเข้าไปกล่องแฟชั่นมาอีกแล้วดูสิ ได้เหี้ยอะไรปึ๊บ ของซ้ำครับของซ้ำ กูบอกเลยแฟชั่นเหี้ยนี่เกลื่อนเกลื่อนเลย กาชาเด็กเหลืองมาเชเกาะทั้งตัวเฮียมีแต่ของเกาะ ของซ้ำ สวัสดีครับทุกคนใครเข้ามาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์แล้วก็หนึ่งแชร์ นะครับ วันนี้มีเรื่องเหลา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 กันเยอะเลยเหลากันเยอะเลยเหลากันเยอะเลย นี่จะได้แต่ของซ้ำๆหวังว่านายกจะรับซื้อนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเหล่ากันเยอะเลยเต็มเตไปหมดอะบอกเลยนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดมากมายก่ายกองนะครับเรื่องคุยวันนี้ แต่ผมไม่ได้มานานนะมาแป๊บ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 นะบอกก่อนมาอัปเดตเฉยๆช่วงนี้เก็บแรงไว้นะครับเก็บแรงไว้นะครับผม โอ้ไอ้เหี้ย ขออนุญาตแบบเปิดแบบทีละร้อยนะครับ เออ เปิดทีละร้อยทำไมไม่ได้กล่องรถเลยวะ เออเปิดทีละร้อยไปเลย นี่มีเจ็ดสิบเปิดไป บางบอลจะตีสนับแปด เออให้มันตีเถอะครับน้องๆ มันอยากตีให้มันตีเถอะครับน้องๆ ให้มันชนะเถอะนะครับ เพราะอยู่ในภายใต้ชื่อ เอส ดี เราไม่แพ้มันเลย มันกลิกกล็อกกลิกกล็อกก๊อกกิ๊ก สนับเจ็ดต้องมาแล้วพี่ชายเก็บไว้ตีวันที่จุดจุดจุดขอไม่บอกแล้วกันว่าวันไหน เก็บไว้ตีวันอื่นยังไม่บอกแล้วกันว่าวันไหนเอาเป็นว่าวันนี้นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ พี่ต้องให้คิวตีสนับแปด ก็เฮียละ ไอบอลตอนนี้มีสนับบวกเจ็ดแล้ว <laughs> รู้มือ รู้มือ รู้มือเลย ไอ้เหี้ยถ้าตอนนี้ถ้าบอกกับกู ถ้าตอนนี้มีสนับเจ็ดจริงๆรู้มือแค่นั้นเลย รู้มือจัด มันดวงดีอ๋อโอเคครับตอนอยู่ซัมเดย์มันดวงดีนะตียังไงก็อยู่บวกสี่ เออ กูจะรั่ว โอเค โอ้ยเฮียกล่องแฟชั่นยี่สิบสี่กล่องเอามาทำเฮียอะไรเปิดไม่ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ โอ้ my god เลทออกอีกอันนึงไม่มีเลยมั้งเนี่ยเฮียของซ้ำสามอัน ตัวไหนมันเป็นอะไร
ตีหนับตีหนับตีหนับพี่ชับตีหนับพี่
ตัวไหนมันเป็นอะไรฮะ มันเป็นอะไรมันเสียงดังทำไมฮะ เอาละครับได้ชิ้นส่วนโครงรถมาละหนึ่ง เราจะต้องตามหาเฮียอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
ชอบขายขายสักเซตหนึ่งไหมพี่
ขายอะไรวะ
แฟแฟชั่นนะครับพี่
อ๋อขายดิ
พี่ขายเท่าไหร่ครับสามสามชิ้นนะครับเซตหนึ่งอะ
เอา ไม่รู้อ่ะ
เซละเซละห้า M น้องเซละห้า
โอ้โหพี่คิวไม่มีตังค์
M ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องให้พี่ชับขายเก็บไว้ประมูลรถรอบหน้าด้วย
น้องนุ่งไม่ลดเลยเหรอสอง เอ็ม ได้ไหม
เครื่องมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ห้า M ห้า M น้อง
ขอยืม
อ้าย
นั่นน่ะ
เปิดได้แต่โครงรถอีสัตว์
ไม่มีตังค์กูมีอยู่ยี่สิบกว่า M กูต้องใช้สภาอีกอีกหกสิบล้านนู่น
ล้อมาเครื่องมาพวงมาลัยมาเฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละมึงปรับเรทที่อะไรเนี่ยฮัลโหล กูไม่ใช่ละ
ผมไปซื้อล้อมาอันหนึ่งอ่ะพี่ช็อปเมื่อกี้ห้า M ไปหลอกซื้อมันมา ล้อใหม่
เหี้ยเครื่องมาแล้วไอ้เหี้ยคิวมีล้อ เครื่องมาแล้วขาดพวงมาลัยละตอนเนี้ย พวงมาลัยมาโอ้โห ไอคิวมีล้อใช่ไหม ทางนั้นก็ได้แล้วหนึ่งคันนะเอามาดิ
อ๋อ
เอาละครับได้แล้วครับหนึ่งคันครับผมโอ้โห ไวจัดโอ้โหเครื่องมาอีกแล้วหนึ่งครับ เอาละครับผมขาดพวงมาลัยกับล้อนะครับทุกคน ดูสิจะได้ไหม โอ้โหพวงมาลัยมาอีกแล้วหนึ่งครับผมขาดล้ออีกหนึ่งนะครับผมจะได้ละสองคันนะ โอ้พวงมาลัยมาอีกแล
ประกอบมันเป็นรถสี่ประตูอ่ะพี่ซูบารุ
้ว
ประกอบได้สักสี่ห้าคันก็ดีอ่ะ ฮัลโหล
โอ้ล้อมาสองคันหวานเจี๊ยบ
ครับ ได้ครับเอ้ยเด็กๆแบบ
หวานเจี๊ยบโมเยา
ตันตันให้แกงชิมที่บ้านหน่อยรอบ้านเลยครับจะให้น้องๆไปครับให้
โอ้ล้อมาอีกแล้ว สามอันโอ้โหขาดเครื่องอีกอันหนึ่งได้สามคันนะครับผมสามสามสามโอ้โห เครื่องมาเครื่องมา เครื่องมาได้สามคันเครื่องมา
อืม
เครื่องมาเครื่องมาโอ้ล้อไอ้เหี้ยเครื่อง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 มาเครื่องมา
อืม
โอ้โหล้ออีกแล้วไอ้เหี้ย เครื่อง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 ยนต์เครื่องยนต์ โอ้โหโครงไอสัตว์เอ้ยเครื่องอยู่ไหนไอ้เหี้ยเหลือสี่อันสุดท้าย ฮึบโอ้โหโครง เอ้ยกูจะเอาเครื่องไม่ได้เอาโครงไอเวน <coughs> ไอสัตว์โครงเนี่ยแม่งเลดออกเยอะจัดเลยโครงฟ้าๆเนี่ยกูบอกเลยเครื่องนี้น่าจะแพง ล้อกับล้อกับโครงเนี่ยออกเยอะ เครื่องกับพวงมาลัยอะออกน้อย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเครื่องออกยากจริงว่ะ เอ่อแลกได้สองคัน
ให้ไปแลกเลยไหมพี่ แต่ชิ้นส่วนที่เหลือมันสามารถเอาไปนี่ได้เดี๋ยวผมไปหมุนให้พี่ให้มันได้หลายๆคันอ่ะเดี๋ยวผมคำนวณกันได้กี่คัน
มันบอกว่าสามารถมาแลกได้พรุ่งนี้กำลังนำเข้าโอ้ข่วย ไปตีสนับดีกว่าปะน้อง ไป
ไปฟอร์ดดิพี่เก็บสามสองก่อนก็ได้
อ่าโอเคโอเค
พี่ช็อปขอซื้อไอ้ตัวข้างหลังตัวนึงได้ไหมแม่
เจอกันที่เลเวลอะ
ถ้าเดี๋ยวไปซื้อที่เลเบลไอแชง
ได้ไปได้ ได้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 
นี่นี่เก็บรถตรงนี้พี่
ตีสนับกันทุกคนปะ สาวมึงไปไหนอะคิวสาวมึงไปไหนอะ
เขาไม่อยู่พี่ พี่อย่าจี้ได้ไหมเนี่ยพี่ชอบจี้ทำไม ตายเขาหมดโอ้โหเขาไม่อยู่เขาไปเที่ยวเมืองอื่นพี่
เที่ยวเมืองอื่นเที่ยวกับใครอะ
ไม่รู้พี่ อย่ารู้เลยมันไม่ดี
เป็นไรอะเป็นอะไรอะน้อง
เป็นแค่เอ้ยเขาไม่ได้เป็นแฟนผมพี่ผมไปห่วงไปหึงเขาไม่ได้
รักเขาไหม
อ้าว ก็รักดิไม่รักผมจะคุยเหรอก็รักก็ชอบมันก็เป็นของธรรมดาอยู่แล้ว
แล้วเขารักมึงไหม
ไม่รู้พี่
ไม่รู้แปลว่าไม่รัก
ไอ้มาวินลงมานั่ง อืม เต็มกราฟจัด
เขาเคยบอกมึงไหมว่าเขารักมึง
ไม่เคยพี่แต่ผมก็ไม่เคยบอกเขาไง
แล้วมึงเคยบอกเขาไหมว่ามึงชอบเขารักเขา
ไม่เคยพี่ผมเป็นผู้ชายผมจะไปบอกเขาผมอายผมกล้าที่ไหนล่ะ
พี่เคียวพี่จะพาเขาไปดูหนังอีกนะ
แล้วมึงเคยถามเขาไหมว่า จะคุยกับมึงอีกนานแค่ไหน
อะไรนะพี่ผมว่าไม่รู้เขาดิผม ผมว่าจะยังรู้จักเขาไม่ดีพอก็ได้พี่
เขาบอกกับมึงว่าไง
เขายังไม่พร้อมมีใครตอนเนี้ย
อ้าวตอนนั้นมึงบอกกูว่ามึงคุยกันอยู่ดูใจกันอยู่
อ้าว แล้วก็เป็น คนคุยไงยังไม่ได้เป็นแฟนใช่ไหมล่ะ ไปพี่เราไปตีสนับดีกว่า
อะไรของมันวะ
พี่ชายรับบัตรกันแตกสนับไหมพี่
ไม่ไม่ไม่รับครับ